หลังการล็อกดาวน์มีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อออกไป โดยล่าสุดปรับเพิ่มล็อกดาวน์อีก 3 จังหวัด รวมทั้งแนวโน้มผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทะลุ 10,000 ราย ดูเหมือนว่าการล็อกดาวน์ของรัฐบาลยังไม่ได้ผล ไม่สามารถควบคุมยอดผู้ติดเชื้อให้มีแนวโน้ม หรือท่าทีที่จะลดลง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและเศรษฐกิจไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอน หากย้อนไปดูช่วงเดือนเมษายนปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่มีมาตรการล็อกดาวน์ จะพบว่าตัวเลขค้าปลีกลงแรงทุกตัว ทั้งกลุ่มเครื่องดื่มและกลุ่มอาหาร ซึ่งมาตรการล็อกดาวน์ที่กลับมาในรอบนี้ แน่นอนว่าการบริโภคจะได้รับผลกระทบ แต่ถ้าถามว่าจะแรงเท่าปีที่ผ่านมาหรือไม่คงต้องรอดูว่าความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งความยืดเยื้อของมาตรการที่กำลังจะออกมาในระยะถัดไป แต่ภาครัฐยังมีมาตรการทางการคลังที่จะช่วยกระตุ้นการบริโภคได้บ้าง จากโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ แต่หากมองภาพตลาดทุนและตลาดหุ้นไทยที่มีความอ่อนไหว อาจได้รับแรงและผลกระทบในระยะถัดไปจากมาตรการต่างๆที่เข้มข้นขึ้นได้ โดยนายไพบูลย์ นลินทรางกูร ประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าการล็อกดาวน์ของรัฐบาล 14 วันที่ประกาศออกมา จนล่าสุดมีการประกาศเพิ่มอีก 3 จังหวัด ทำให้มองว่าการล็อกดาวน์อาจจะยืดออกไป ประกอบกับยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ไม่ได้ลดลง และยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นเรื่องที่น่ากังวล รวมทั้งการฉีดวัคซีนที่ล่าช้า อาจทำให้การเปิดประเทศกลับเข้าสู่ภาวะปกติล่าช้าออกไปเช่นกัน ซึ่งจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยและตลาดทุนไทย ดังนั้นรัฐบาลจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและตลาดหุ้นในการเร่งออกมาตรการทางเศรษฐกิจเพิ่มเติม หลังแนวโน้มการยกระดับการล็อกดาวน์มีวงกว้างและยาวนานมากขึ้น อย่างไรก็ตามปัจจัยที่สำคัญคือการเร่งนำเข้าวัคซีนที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงในการนำมาฉีดให้กับประชาชนอย่างครอบคลุมและรวดเร็ว เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ซึ่งหากดำเนินการได้โดยเร็วทั้งการฉีดวัคซีนและมาตรการทางเศรษฐกิจจะช่วยลดความอ่อนไหวของตลาดทุนในระยะข้างหน้าได้ โดยหลังจากนี้คงต้องติดตามมาตรการของรัฐบาลในการควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ว่าจะเข้มข้นและยืดเยื้อมากน้อยเพียงใด รวมทั้งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลดแรงกระแทกจะออกมาเพียงพอต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ คงต้องติดตามกัน